ครับ ผมขอพูดเรื่องเสียงที่ได้ยินนะฮะ เคยมีคนไทยว่าอยู่ต่างประเทศนะฮะ เคยมีคนไทยว่าอยู่ต่างประเทศเนี่ย ผมเล่าให้ฟังนะฮะ ผมเล่าให้ฟังเรื่องเสียงที่ได้ยิน เรื่องตัวที่เห็นนะฮะ การฝังโปรแกรมในห้องผม หรือการส่องถ่าย หลังจากที่ผมบอกคนไทยที่อยู่ไต้หวันเนี่ย เรื่องเสียง เขาสั่งผมว่าอย่าพูดในเสียงที่ได้ยิน ให้พูดแต่เรื่องการมีเพศสัมพันธ์กันนะ แล้วคนที่บอกผมเรื่องเสียงที่ได้ยินเนี่ย ในเขตกรุงเทพมหานครนะฮะ เขาบอกว่าพี่น่ะหมดเงินกับน้องไปประมาณ 3 ล้านบาท ในการจ้างนะฮะ ในการจ้างสืบนะฮะ ในการจ้างสายสืบ ในการจ้างสายสืบนั้นติดตามตัวผมนะฮะ แล้วก็หมดเงินไปหลายล้านบาทนะฮะ หมดเงินไปประมาณ 3 ล้านบาทนะฮะ ส่วนเงินถึงผมนั้นมันน่าจะไม่กี่แสน แต่เงินจ้างสายสืบนะฮะ หมดไปประมาณ 3 ล้านบาทนะ ในการให้สายสืบนั้นตามหาตัวผม ไม่ว่าผมจะออกไปที่ไหนเนี่ย เขาต้องจ้างคนในละแวกนั้นเนี่ยคอยดูผมนะฮะ คืนละ 4-5 หมื่นบ้าง วันละหมื่นสองหมื่นบ้างนะฮะ ต้องเปิด GPS นะฮะ ว่าต้องเปิด GPS ในการติดตามตัวผมนะฮะ กลัวคนจะมาทำร้าย ว่ากลัวคนจะมาทำร้ายผม ต้องคอยเปิด GPS ติดตามตัวผมนั้นตลอดเวลา ไม่ว่าผมจะไปไหน จะคอยสั่งคนแถวนั้น พรรคพวก ให้คอยดูผมนะฮะ ว่าผมนั้นกลับมาถึงที่พักหรือยังนะฮะ ว่าผมออกไปข้างนอกที่ไหนเนี่ย แกก็จะจ้างคน ว่าจะจ้างคนคืนหนึ่งเป็นหมื่นนะฮะ ถ้าผมออกไปไหนแล้วไม่ได้กลับห้องเนี่ย ว่าต้องจ้างคนนั้นเป็นหมื่น แล้วจ้างคนนั้นคอยดูผมนะฮะ จ้างคนคอยดูผม ส่วนคนที่จ้างจะไม่รู้ว่าแกนั้นเป็นใครนะฮะ ส่วนคนที่จ้างจะไม่รู้ว่าแกเป็นใคร แล้วคอยให้รายงานข้อมูลมาว่าแต่ละวันนั้นผมทำอะไรนะ คือเขาบอกผมอย่างนี้ ส่วนเขาเป็นใครผมไม่รู้นะฮะ ผมก็เล่าเรื่องเสียงที่ได้ยินให้ฟังนะ เรื่องการฝังโปรแกรมในห้องนะฮะ เรื่องการส่องถ่ายผมที่ตึกพงทาวเวอร์นะฮะ เรื่องการใช้ตัว เรื่องการควบคุมตัวนะฮะ เรื่องการฝังโปรแกรมส่องถ่ายผม การทับระบบหน้าจอมือถือ การดักจับต่างๆนะฮะ ทุกวันนี้ก็ได้ยินเสียงแก แต่นานๆจะได้ยินนะ แต่นานๆจะได้ยิน แล้วก็มีการพูดว่า กูบอกแล้วว่าอย่าพูดเรื่องเสียงที่ได้ยิน กูไม่น่าเข้ามาเจอมึงเลย อะไรประมาณนี้นะ ผมก็งงไม่เข้าใจ